สวัสดีครับการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีการถ่ายภาพในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าไม่ได้อยู่แค่กล้องถ่ายรูปเท่านั้นคนเราทุกคนสามารถเป็นช่างภาพได้หมดไม่ว่าจะเป็นจากผ่านมือถือก็ตามแต่อย่างไรก็ตามนะครับในการที่จะถ่ายภาพมุมสูงเนี่ยอุปกรณ์สำคัญที่จะต้องใช้เป็นอย่างมากแล้วก็ต้องใช้ในยุคปัจจุบันนี้ก็คือตัวของโดรนนั่นเองวันนี้เราจะมาพูดคุยกับช่างภาพมืออาชีพนะครับที่จะเป็นมุมมองในเรื่องของการถ่ายภาพมุมสูงนี่แหละแล้วจะมีความเชื่อมโยงกับความยั่งยืนได้อย่างไรต้องมาติดตามในบุรินทร์เจอนี่ตอนนี้ครับ ครับคุณเพชรเนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่มาเป็นช่างภาพเนี่ยมาได้ยังไงครับมีความชื่นชอบได้ยังไง
โอเคครับ ถ้าในโซนของอาชีพช่างภาพก็คือว่า
ครับ
เริ่มจากคุณพ่อผมเป็นช่างภาพถ่ายงานโฆษณา
อืม
ก็ เปิดบริษัทเล็กๆมีสตูดิโอของตัวเอง ซึ่งผมก็วิ่งเล่นอยู่ในสตูตั้งแต่ผมเกิดมา มันก็คือผมเกิดมาพร้อมกับกล้อง
อืม
ก็เกิดมาจำความได้ คลานอยู่คุณพ่อก็เอากล้องฟิล์มใส่มือ ผมก็กดเล่นระหว่างที่คุณพ่อก็ถ่ายงานให้กับลูกค้าอยู่ในสตูนั่นคือจุดเริ่มต้น
อืม ครับ
ครับผมแล้วก็
ก็คือคุณพ่อเป็นช่างภาพมืออาชีพเลย
ใช่ครับผมเป็นช่างภาพเลย
อ๋อ แล้วเราก็ได้ซึมซับ สิ่งที่คุณพ่อได้ทำมาโดยตลอดมันก็คืออยู่ในสายเลือดไปเลย
ใช่ครับ ก็นั่นก็จะเป็นส่วนหนึ่งก็คือผมได้รับถ่ายทอดมุมมองหลาย ๆอย่างจากคุณพ่อมา
ครับ
แล้วก็ ที่จุดเริ่มต้นที่ใกล้ขึ้นมาก็คือคุณพ่อเป็นช่างภาพถ่ายภาพทางอากาศด้วย ในสมัยนั้นก็คือถือว่ามีน้อยมาก
อืม ครับ
สมัยที่ยังไม่มีโดรนก็คือ ต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์
อ่า
เปิดประตูเครื่อง นั่งห้อยขาลงมา
ครับ
แล้วก็เอากล้อง
กล้องหนักๆพวกอย่างเงี้ยแหละเบต้า
พวก medium format
เนี่ยแหละเออ
สมัยนั้นใช้ Pentax
อ๋อโอเคครับ
6x7 เนี่ยถ่าย 10 รูป
ครับอืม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 
แล้วก็เปลี่ยนกล้องไม่ใช่เปลี่ยนฟิล์มนะครับ เปลี่ยนกล้องเลยให้ผู้ช่วยเอากล้องอีกตัว
เดี๋ยวไม่ทัน
มันไม่ทันเพราะว่าเรามี
ครับ
flight time แค่ 20 นาทีก็ใกล้เคียงกับแบตเตอรี่โดรนทุกวันนี้เลย
อ๋อมาสู่ปัจจุบันเนี่ยเราก็ง่ายขึ้นเพราะว่ามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแต่ก่อนที่ถึงตรงนี้เนี่ย
ง่ายขึ้นมาก ครับ
คุณเพชรได้ถ่ายกล้องปกติก่อนใช่ไหมครับก่อนที่จะมาบินโดรน
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ก็เริ่มจากกล้องฟิล์มผมก็ยังทัน
ครับ
แล้วก็ขยับขึ้นมาดิจิตอลรุ่นแรก เช่นแบบพวกนี้ ก็สมัยนั้นแสนพิกเซลก็ถือว่า
อ๋อ โอ้รู้แล้ว
รู้แล้วก็ได้เข้าใจในมุมมองว่าprocess
ครับ
การทำงานของกล้องมันเปลี่ยนละ
อืม
ความเป็นช่างเทคนิคมันลดลง คราวนี้มันวัดกันที่ครีเอทีฟ
อืม
ครับความครีเอทีฟก็คือเราวัดที่มุมมองแล้วว่าเอ้ยเรารู้ขีดจำกัดของกล้องว่า เราสามารถทำอะไรได้
อืม
เช่นว่าเอ้ยเราสามารถเขาเรียกว่าลองถ่ายลองผิดลองถูกได้เยอะขึ้น
อืม
แบบเราไม่ชัวร์เราถ่ายไปก่อน เพราะว่า
ครับ
เราสามารถกลับไปเลือกรูปได้
อืม
อะไรพวกนี้แล้วก็ ลูกเล่นบางอย่าง principle เช่นเมื่อก่อนถ้าเราถ่ายกล้องฟิล์มเราโฟกัสที่ shadow เดี๋ยวนี้เราโฟกัสที่ highlight way ในการถ่ายมันเปลี่ยนเลย
แล้วจากที่ถ่ายกล้องเป็นภาพนิ่งแล้วมาสู่โดรนได้ยังไงครับ
ครับ ผมเคยไปเรียนถ่ายภาพที่ซานฟรานซิสโกมา 3 ปี ที่นั่นเขาจะค่อนข้างสอนมากว่าช่างภาพที่มืออาชีพจริงๆเนี่ย
ครับ
คุณต้อง specialist ไปด้านใดด้านหนึ่ง
อืม
เขาจะไม่หวานว่าเฮ้ยทำได้ทุกอย่าง
ครับ
ใช่ ผมก็เลยเลือก specialist ด้านการถ่าย Architect และ Construction เพราะว่าเป็นงานที่ผมตามคุณพ่อตั้งแต่ผมเห็นงานหลากหลายประเภท
ครับ
แล้วผมชอบด้านนี้มากที่สุด
อืม อืม specialist ถ่าย Architect Construction คือถ่ายอะไรบ้างครับ
ก็จะมีงานก่อสร้างตั้งแต่ เริ่มก่อสร้างระหว่างการก่อสร้างจนก่อสร้างเสร็จถ่ายสวยงามเพื่อส่งงานลูกค้า
ก็คือเป็นโครงการที่เขาสร้างตึกเนี่ยแหละ
ได้ตั้งแต่บ้านจนถึงอาคารขนาดใหญ่เลย
อ๋อ ครับอืมอืมอืม
ครับผม ก็เริ่มต้นจากตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย
ก็เป็นภาพนิ่งก่อน
เป็นภาพนิ่งแล้วก็ตอนเรียนเนี่ยตอนนั้นอาจารย์เขาก็บอกว่าเฮ้ย you ถ้า you จะไปด้านเนี้ย you ต้องศึกษาเรื่องโดรนนะอันนี้คือย้อนไปเมื่อปี
อืม
2016
แล้วการที่เราเป็นช่างภาพโดรนมืออาชีพตอนนี้ก็พูดได้เต็มปากแล้ว
ครับก็
นะครับ
ทำเป็นอาชีพได้ครับ
ครับเราต้องในเรื่องของความยั่งยืนกับการบินโดรนในมุมมองของช่างภาพนี่มันเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
ผมมองว่าสิ่งที่เราทำในเรื่องความยั่งยืนก็คือ message ที่เราเล่าออกไป
อืม
ภาพมุมโดรนมันมองภาพรวมเพราะว่าถ้าภาพที่มันเล็กเกินไปมุมมองที่มันกว้างไม่พอเนี่ยบางทีมันทำให้เกิดความที่แบบไม่ได้เห็น
ครับ
message ที่แท้จริง
อืม
แต่ถ้าคุณใช้โดรนมันคือการมองภาพรวม
ครับ
เราบินขึ้นไปเราเห็นหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในพื้นที่นั้น ป่าสมบูรณ์จริงไหม
อืม ครับ
หรือว่ามันสมบูรณ์แค่ตรงที่เราอยากให้เห็นว่ามันสมบูรณ์
อืม รวมไปถึงจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่พื้นที่ป่าอย่างเดียวในทุกๆพื้นที่ที่เราบินต่อให้เป็นก่อสร้างก็ตาม
ใช่
มันสามารถ
ใช่
ช่วยเห็นมุมมองบางทีเนี่ยที่คนก่อสร้างเขาอาจจะยังไม่เห็น
ใช่เพราะบางทีเราไม่รู้ว่า ข้างหลังรั้ว มีอะไรซุกอยู่
อืมอืมแล้วงานของเราเคยได้ไปช่วยลูกค้าทำนองนี้บ้างไหมครับ
อันนี้คืองานประจำผมเลยครับ
อ๋อครับ
งานตอนนี้งานที่ผมทำเยอะสุดก็คืองาน inspection งานก่อสร้าง
ก็คือนอกจากถ่ายภาพสวยๆแล้วเนี่ยก็ไป inspect ได้เลย
ถ่ายความเป็นจริงด้วย
อืม
ผมจะอยู่กับการส่งสื่อสาร message ที่เป็นจริงให้กับเจ้าของโครงการ
ครับ
เพื่อภาพนี้ใช้ในการตรวจงานว่าเอ้ยจริงๆงานอ่ะคุณผู้รับเหมาได้ทำเรียบร้อยตามที่ เจ้าของโครงการได้คุยกันเอาไว้ไหม
อืม
คุณเอาขยะไปทิ้งจริงหรือเปล่าไม่ใช่คุณเอาขยะไปถมไว้ข้างหลังแล้วก็มีปัญหาทีหลัง
อืม
วางวัสดุก่อสร้างเรียบร้อยไหม การจัดการ ในไซต์งานเนี่ยโอเคหรือเปล่า งานเป็นไปได้ตามเขาเรียกว่า
ครับ
ตาม process ที่ step การที่ทำงานว่าต้องเสร็จตามนี้ไหม
อืมอัน
ซึ่งอันเนี้ยภาพโดรนช่วยได้หมด
ก็คือตอนนี้โครงการต่างๆเนี่ยก็เขาก็ต้องการคนที่จะมาช่วย inspect อันนี้มากขึ้น
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่ามันเห็น real time เห็นของจริงเลย
ใช่ครับ แล้วก็ ถ้าอย่างงานพวก งาน advertising โฆษณา
โฆษณา
อันนี้ผมก็จะ โฟกัสตัวเองในมุมมองที่ว่าเป็นงานสไตล์เรียบหรู
ครับ
ถ้าดูผลงานผมผลงานผมจะไม่ได้หวือหวา ไม่ได้แบบ ซิ่งปื๊ดป๊าดอะไร ผมจะเน้นปั้นช็อตสวย
อืมอืมอืม
เพราะว่าผมเป็นช่างภาพ
ครับ
มุมมองการอันนี้คือจุดที่ผมแตกต่างกับนักบินโดรนคนอื่นก็คือว่า มุมมองผมอะเป็นมุมมองภาพนิ่ง
อืม
ต่อให้จับผมมาถ่ายวิดีโอ ผมก็ยังมอง composition เหมือนภาพนิ่ง
ฮะ
ทำให้คนเรามองเฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนภาพวิดีโอ
อ่า
คือต่อให้กล้องเคลื่อนที่ผมก็keep compose เป็นภาพนิ่ง
อื
ซึ่งพวกนี้
ม
มันจะไปตอบโจทย์ในพวกงานโฆษณาพวก เรียบหรู
ครับอันนี้คือรวมทั้งของไทยและต่างประเทศเลย
อันนี้คือที่เขามาถ่ายในไทยแล้วก็
ใช่ที่เขามาถ่ายในไทย
งาน Nat Geo อะไรพวกนี้ก็จะเป็นมุมมองประมาณนั้น
อย่าง Nat Geo นี่เขามาติดต่อได้ยังไงครับ
เปิดโลกใบใหม่ที่มีเธอและมีฉัน โลกใบนี้จะมีอะไรรอให้เราได้เจอตรงนั้น